สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนจ้า มาจ้า มากินส้มมะม่วงนำกันนะจ้า มากินส้มมะม่วงนำกันสุผู้สุคนเด้อจ้าเพื่อนๆ จ้า มา มา มาจ้า มาซั่วๆ กินกับแจ่วเพื่อนๆ มา มา คือจะกินส้มบุ กินส้มยามเที่ยงเพื่อนๆ กินส้มยามบ่าย มันมีเก้าอี้น้อยนะ โอ้ แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันสุผู้สุคนนะเนี่ย โอ้ย เผ็ดพี่น้องมา กรอบ ม่วงน้อยกรอบๆ บ้านเราเขาฮ้องมะม่วงมัน มะม่วงมันหรือม่วงหยัง <coughs> มะม่วงไอ้น้ำดอกไม้นี่ละมุนก็บ่จักพี่น้องเอ้ย มันหน่วยน้อยนะ เผ็ด โทษเด้อ โทษเด้อจ้า บ่มีตอนปลาแดกเนาะ ใส่ จีกปลาแดกเป็นตอนนะพี่น้อง ปลาแดกนี่ละมุนหมด โอ้ เผ็ด บ่เผ็ดก็บ่แซ่บเนาะ มื้ออื่นบ่แม่นท้องเสียซะล่ะ <laughs> งานมื้ออื่นซ้ำพี่น้องเอ้ย คือจะกินส้มบุ ครับ มาเด้อ มาเด้อ กินส้มยามเที่ยงนำกันนะจ๊ะ เผ็ด อ๋อ ส่วงวะเลยพี่น้อง กินส้ม โดนๆ กินเทื่อนึงดอกส้มก็ได้ ท้องนี้แล้วมันบ่ดีเพื่อนๆ จ้า กินลงไปแล้วส่วงวะเลยแม่ ทีแรกปวดหัว เบิ่งลุกหาหยังกินก่อนนะ เปิดตู้เย็นมาเห็นมะม่วง ซัดเลยแล้วบัดนี้ แซ่บ อ้าปากขึ้น กินนำกันเด้อจ้ะ โอ้ย เผ็ด น้องเค็ดแข้ว โอ้ย ตาส้มตาหวานใส่แล้วบัดนี้ พอแล้วพี่น้องเอ้ย เผ็ด บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย เค็ดแข้ว ตาส้มตาหวานละ อิ่ม ย่านเจ็บท้อง มื้ออื่นไปเฮ็ดงานนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้า นิรมนก็ขอฝากคลิปกินบักม่วงกับแจ่วไว้เท่านี้ก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ จ้า ขอขอบพระคุณหลายๆ ด้วยจ้าที่เข้ามารับชม นิรมนก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้นิรมนบุญสรุแชนแนลจ้ะเพื่อนๆ จ้า ขอขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า เผ็ด บ๊ายบาย